วันนี้นะคะในช่วงพิเศษของ Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ เรามีทางเลือกการลงทุนที่สามารถช่วยให้คุณผู้ชมเพิ่มผลตอบแทนนะคะ ทั้งในขาขึ้นและขาลงได้ ผ่านรูปแบบการลงทุนนั่นก็คือ DW นั่นเองค่ะ หรือว่า DW นะคะ ความน่าสนใจเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
Derivative Warrant หรือ DW เครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยง หรือใช้เก็งกำไรระยะสั้น ได้ทั้งในตลาดขาขึ้นและตลาดขาลง โดยราคาเคลื่อนไหวกับราคาของหลักทรัพย์อ้างอิงหรือหุ้นแม่ และมีจุดเด่นที่นักลงทุนสามารถวางแผนการเทรด DW ได้ โดยใช้ตารางราคาได้
ก็ DW เป็นเครื่องมือทางการเงินชนิดหนึ่งนะครับที่จริงๆต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ต้องการเพิ่มพลังเงินของเรานะครับหรือที่เขาเรียกว่าอัตราทดนะครับพูดได้ง่ายคือเป็นเครื่องมือสำหรับเก็งกำไรระยะสั้นนะครับโดยที่จุดเด่นก็คือมี leverage หรือว่าอัตราทดหมายความว่าเราอาจจะมองหุ้นปตท.บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราเล่น DW Call เนี่ยเราอาจจะได้กำไรถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลย้อนหลังประมาณ ห้า ปีเนี่ยนะครับ DW เนี่ยโตมายอดซื้อขายในอุตสาหกรรมนะครับโตมามากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็สะท้อนถึงความนิยมแล้วก็ความต้องการของคนในตลาดนะครับ
ปัจจุบันบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมี DW รองรับนักลงทุน สาม ซีรีส์ คือซีรีส์ A สำหรับการซื้อขายเก็งกำไร มีอัตราทดสูง ซีรีส์ T จุดเด่นคือค่าเสื่อมเวลาที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด เหมาะกับคนที่เข้ามาในตลาดใหม่ และซีรีส์ X ซีรีส์น้องใหม่ ที่ได้รับการตอบรับจากนักลงทุน โดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อย
สำหรับ DW ในปัจจุบันนะครับน่าจะมีแตะๆ หนึ่งพันแปดร้อย รุ่นแล้วนะครับซึ่งมันสะท้อนว่าในหนึ่งหุ้นอ้างอิงนะครับมี DW หลายรุ่นนะครับซึ่งหลักทรัพย์บัวหลวงก็ขอเกาะในเวฟนี้ไปด้วยก็คือเราเป็นผู้นำในแง่ฟีเจอร์แล้วก็ความหลากหลายของ DW นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีด้วยกันสามแบบหลักๆนะครับแบบแรกเรียกว่า A นะครับซีรีส์ A คือ DW เวลาเราพิมพ์เข้าไปในโปรแกรมการซื้อขายหุ้นเนี่ยจะลงท้ายด้วย A นะครับตรงนี้เราเป็นฟีเจอร์ที่เราออกแบบมาให้ซื้อขายเก็งกำไรเราจะดีไซน์ให้หนึ่งคืออัตราทดศูนย์นะครับการขยับเทียบกับตัวหุ้นอ้างอิงเนี่ยนะครับไวพอนะครับส่วนซีรีส์ T เนี่ยนะครับเราได้ออกมาประมาณ ปีสี่ถึงปีหกสามที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้เราต้องการดีไซน์ให้ตัว DW Series T เนี่ยที่เราได้ T เนี่ยนะครับมีค่าเสื่อมเวลาที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดซึ่งหมายความว่าอาจจะได้มาด้วยอัตราทดที่ไม่สูงมากตามกลไกของ DW แล้วนะครับส่วน Series X เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์น้องใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งออกมา ช่วงปลายเดือนมีนาหกสี่นี้เองเป็นซีรีส์ที่เราออกแบบมาให้รายย่อยโดยเฉพาะเลยนะครับจุดเด่นคือเราไปออกแบบแล้วก็จูนฟีเจอร์ของตัวซีรีส์ X เนี่ยนะครับให้มีความคุ้มค่ามากขึ้นสำหรับนักลงทุนรายย่อยโดยเฉพาะดังนั้นพูดได้ง่ายคือนักลงทุนที่ลงทุนในซีรีส์ X เนี่ยนะครับก็คือสามารถได้ gearing หรืออัตราทดที่สมน้ำสมเนื้อหมัดต่อหมัดสู้ซีรีส์ปกติได้แต่ได้มาซึ่งค่าเสื่อมเวลาที่ต่ำกว่าและต่ำลงทำให้เราถือครองได้นานขึ้นด้วยต้นทุนที่เท่ากันอย่างซีรีส์ X เลยเรานำร่องไปประมาณสัปดาห์ก่อนหน้านะครับเรานำร่องด้วยตัว โอ อาร์ ก่อนนะครับอย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบคือเป็นหุ้นที่มหาชนมากๆนะครับแล้วก็ demanding ในตลาด DW เนี่ยค่อนข้างสูง ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่สะท้อนว่าไอ้ โอ อาร์ Series X เนี่ยหนึ่งคือ โอ อาร์ ต่อตัวคนลงทุนแล้วและ Series X เนี่ยคนกล้าถือเพราะว่าต้นทุนในการถือครองหรือค่าเสื่อมเวลาเนี่ยเขาต่ำกว่า โอ อาร์ รุ่นอื่นๆในตลาดทำให้มันมีความคุ้มค่าแล้วก็มันมีความน่าตื่นเต้นและความน่าสนใจของตัว Series X มากขึ้น
นักลงทุนที่สนใจลงทุน DW ผ่านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล เอส วอร์เรนต์ ดอท คอม นอกจากนี้ยังมีแชทบอทตอบคำถามทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทุนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราเริ่มจากตัวการที่เข้าที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล เอส วอร์เรนต์ ดอท คอม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น one stop shopping นะครับ พูดง่ายๆคือเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ย ซึ่งเป็น free tool สำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าบัวหลวงหรือเปล่า หรือว่าเป็นลูกค้าของบล.อื่นเนี่ย อันนี้สามารถดูได้ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมถึงเราจะมี market summary ให้ด้วยนะครับ ว่าอย่างวันนี้เองเนี่ยนะครับ DW ที่คนฮิตสูงสุดในตลาดบนหุ้นอะไรบ้าง และเป็นฝั่ง call หรือฝั่ง put ทำให้คนลงทุนที่เข้ามาในตัวเนี้ยจะ get sense ว่าตลาดกำลังหมุนไปทางไหน แล้วคนในตลาดส่วนใหญ่คิดอะไร เรามี Facebook นะครับ DW ศูนย์หนึ่ง เวลาเราเข้าไปคุยกับ Messenger นะครับ จะเป็นแชทบอท DW ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Facebook ตัวเดียวณปัจจุบันนะครับ รวมถึงทุกเย็นวันอังคารเราก็เน้น education นะครับ ให้ความรู้นักลงทุนเนี่ยนะครับ เราจะมี Facebook Live เพราะฉะนั้นคุณจะได้วิวทุกอย่างคือวิวของตลาดนะครับ ราคาที่ควรจะซื้อควรจะขายนะครับ รวมถึง DW ตัวไหนที่เหมาะกับกลยุทธ์ของคนคนนั้น สำหรับการลงทุน DW นะครับ เราเองก็มีการให้ความรู้นะครับ เปิดสัมมนาออนไลน์ไปห้องเรียนออนไลน์ทุกเดือนนะครับ อย่างเดือนหน้าก็จะมีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Exclusive Service สำหรับลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเท่านั้นนะครับ รวมถึงถ้าท่านฟังอยู่แล้วยังอาจจะยังไม่ได้เป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับ มาเปิดบัญชีเพื่อรับบริการดีๆแบบนี้นะครับ ทุกเดือน
DW ที่ออกและเสนอขายโดยบล.บัวหลวง ถือเป็น DW ที่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ ดับเบิล เอ และตอบโจทย์นักลงทุนมือใหม่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อดูแลสภาพคล่อง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างต่อเนื่อง
ครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนนะครับใครที่อาจจะชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับหรือว่าใช้ในการซื้อหาไม่ว่าราคาจะขึ้นจะลงก็สามารถทำได้ผ่าน
อา ค่ะ
DW นั่นเองครับ
ค่ะ ใช้เรียกว่าเงินทุนนะคะ ต่ำกว่าการซื้อหุ้นตัวหลักนะคะ
อืม
ถ้าหากว่ามีบทวิเคราะห์ที่แม่นยำ ท่านสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงแล้วค่ะ